สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้วมาค่ะ วันนี้ติ๊กพามากินไข่ต้มนะคะ กับแจ่วบองนะคะ ง่ายๆเลย แจ่วบองแม่ประนอมนะคะ ไม่ใช่ของพระบิดานะคะ ทุกท่าน <laughs> ของแม่ประนอมนะคะ แจ่วบองไข่ต้ม แล้วก็มีผักลวกนะคะ มีแครอท มีบรอกโคลี แล้วก็มีกะหล่ำ แล้วก็มีไส้กรอกด้วยนะจ๊ะ มาค่ะ มาทานกับติ๊กเลยค่ะ นะ แซ่บๆจ้ะวันนี้ มาโชว์เฉยๆนะ แต่ไม่ได้พาทานนะคะเนาะ นี่ค่ะ ไข่ต้มแจ่วบองไส้กรอกกับผักลวกค่ะ อร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคน มา อาหารง่ายๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ แซ่บๆ เป็นเมนูที่กินแล้วลืมอ้วนค่ะ ลืมอิ่มนะคะ เจริญอาหารมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ เห็นไหม เนี่ย ไส้กรอกก็น่ากินไหมคะ เนี่ย แล้วก็ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มตบด้วยแครอทแล้วก็ผัก แล้วก็แจ่วบองของเราเห็นไหมคะ แจ่วบอง แจ่วบองเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาแครอทจิ้มให้ดู เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมคะ แจ่วบองมานะคะทุกท่าน มากินด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะ ติ๊กขอตัวทานเลยนะคะ มาโชว์เฉยๆว่าวันนี้กินอาหารอีสานนะคะ ง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ